เฮ้ยเป็นผีเสื้อแล้ว เป็นผีเสื้อแล้ว ไปดูเร็ว ของใครไม่รู้
ไหน
หาสิ
เฮ้ยนี่ไง
ของสายกลางของตา
ไหน ของเรดด่างด้วยเหรอ
ใช่
ไหนอ่ะ ไม่เห็น
ไง
เฮ้ยไปแบบว่าอุ้ยนี่ไงแวบแวบแวบแล้วคือเพราะว่าเขารอมาทั้งคืนแล้วอะไปไปไป
ไปปล่อยกัน
รอออกบ่อยมากกัน
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้
วันนี้
เรา
มาปล่อยผีเสื้อกัน
เราจะมาปล่อยผีเสื้อ
เพราะว่าดักแด้กลายเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ
ผีเสื้อสอง
กี่วันแล้วเนี่ย
เราไม่ได้ถ่ายสามวันแล้ว
แล้วทั้งหมดมันกี่วันละ
น่าจะประมาณสิบวันดักแด้นี้ห้า
สิบวัน ของสายกลางของฝันต่างและของทำล่ะ
ดักแด้ดักแด้นี่มันเป็น
ยังไม่เป็น
day5
อ๋อโอเค แล้วเอาของใครก่อน เอาของเจเจก่อนนะมา อ่า มาอุ้ยเป็นอิสระอุ้ยสวยฮะสวยมากอุ้ยสวยมาก
เอามาสิ เอาไป
อุ้ยโหสวยอะ
เราไปเข้าหูตา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คุณดำพร้อมไหมคุณดำพร้อมไหมพร้อมไหม
โอ้
อุ้ยโหฝันทางสวยมากอะโหดูลายดิ
มันจะบินแล้วเข้าไม่ได้
ของของสายกลางเมื่อกี้เป็นโกโก้มิ้นท์โหของทางสวยอะ
มันอยากมีช็อกโกแลตมิ้น
คือสวยจริง
อันนี้
ของต้องทำยังไม่มาใช่ไหมแน่ใจเปล่า
มาเปิดดู
ต้องเปิดไหม
อาจจะเป็นผีเสื้อลูกผีเสื้อ ไม่มี
ยังไม่มาแต่ว่าเป็นเป็นยังไงเนี่ยเป็น
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ดักแด้
คุณเป็นดักแด้เขียวใช่ไหมโอเคโอเคแปลว่ามีมีสิทธิ์เฮ้ยเฮ้ยขอถ่ายของทางไว้ก่อน
ดักแด้เขียวมัน มันต้องเป็นดักแด้น้ำตาลก่อนแล้ว
บอกว่า
ถ้าดักแด้น้ำตาลเปลี่ยนสีมันจะ
โอ้แต่ป๊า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 ว่า
แต่ว่าของแต่มันดักแน่
ของคนต่างเขาอาจจะกำลังฝึกอะไรอ่ะฟื้นตัวกำลังเหมือนแบบ ยังยังบินไม่เก่งยังไม่ไหวอย่างเงี้ยเจ๊เจ๊แข็งแรงมากเลย
ขามันยาวมากเลยอะ
เออขามันยาวมาก
มันเป็นผีทำไมมันเป็นทำไมมันไม่เป็นผีเสื้อเด็กก่อน ไม่รู้ว่าต่อไปเดี๋ยวมัน ข้างหน้าทำไมไม่ไป
มีหนอนตรงนี้อยู่ด้วย
ยังเป็นหนอนอยู่อีกเหรอ
นี่อยู่มาดู
มันขยับอยู่เลย
เฮ้ยเออว่ะยังไม่ตายด้วยอ่ะ
ใช่ไงไอ้นี่ก็มีหนอน
แล้วยังขยับอยู่ด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีเสื้อ
ผีเสื้อตามกล้อง
ผีเสื้อมาเล่นกับหนอน หนอนเนี่ยไหนคือหัวไหนคือท้ายเนี่ยเขายังไม่พร้อมบินแน่เลยอะ
หัว นี่คือหัว
อืม เห็นแล้วพอเขาหันมา
เรา
มันบินชนกล่องอะแต่ว่ามันจะบินแต่ว่ามันมันโดนกล่อง
เราก็เปิด
เราก็เปิดกล่องไว้แบบนี้แหละ แล้วหนอนกลายเป็นผีเสื้อ
อืม น้องผีเสื้อเขาบินไม่ไหวเนี่ยโหดูจากจากแด้เขาดิ
จาก จากหนอนก็สิบสิบ ไป
ข้างล่างน่าจะเป็นเมือกนะ
นี่ น่ารักมากนะ
เพราะว่าเรารอเขาเนี่ยปล่อยเขาแบบนี้แหละให้เขาไปเอง ผีเสื้อสีแดงสวยมากนะ
ว้า
ลายแดงสวยมาก
ว ข้าวไข่เจียวเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมิ้นท์
ช็อกโกแลตมิ้นท์เหมือนกัน
มิ้นช็อกโกแลต
คนต่างเป็นดาร์กช็อกโกแลต
ไออันนี้เป็นช็อกโกแลตวานิลา เนี่ยเป็นช็อกโกแลตวานิลา
ทำไมมันสีฟ้าเหรอ
เป็นสีออกมิ้นท์มิ้นท์เลยอะเขียวๆเลย เมื่อกี้ไม่เห็นหรอ บินเร็วมากนะมันอยากจะออกเต็มที่แล้ว เป็นไงครับ เลี้ยงมาทั้งหมด
ตัว ห้าตัว เหลือหนึ่งตัว
ห้า
โอ้ย
ห้าตัวเหลือหนึ่งสองสามสี่ตัว
ห้าตัวเหลือ
ถ้ารวมผีเสื้อด้วยก็สี่ตัว แต่ถ้าไม่รวมก็สาม
ห้าตัวเหลือสอง
เออแล้วยังไม่
เพราะมันต่างขโมยผีมันต่างขโมยหนอนไปหมดเลย
ไม่ได้ขโมย
เออไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วตกใจ ไม่ทันดู อุ้ย
เห็นไหมมันออกไม่ได้ เออ ต้องเอ็นกล่อง
สวยสวยมาก สวยมาก
ไปเกาะอยู่ที่กำแพงบ้านเรา
เดี๋ยวป๊าตอนนี้
อืม โอเคไม่เป็นไร
สองนาที
ปล่อยเขาพักผ่อนไปลูกนะ
เจอกัน
ติดตาม
คลิปหน้านะคะ
กด
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม
ไลค์กด subscribe กดติดตาม
กดแชร์ กดกระดิ่งกดกระเป๋าด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง